เลยพรแม่ ลูกค้าบอกไม่มีสัญญาณ ลองมาวัดดูสักยังหนึ่ง สกายวูดมันจะไม่บัง อันนี้ยี่ห้อสกายวูด ชึบ สัญญาณมาไหมจานใหญ่เนาะ
ทำโดยสมัครรายการใครมีปัญหาเรื่องของดินวันนี้เราเปลี่ยนเราแก้จากดินก่อน
โอเคถือว่าสายมา สัญญาณมา Google TV สัญญาณมา ปึ๊บ สัญญาณมาปึ๊บ ก่อนสายไปก่อน ตรงนี้ มา ลูกค้าเลือกไปที่ตรงไหน โอเคก็ HD ถูกต้อง HD ไม่มีภาพเลยครับ HD 1ไม่มีภาพต่อ HD 1นะครับ
มี
ก็มีแล้วเป็นยังไงทีนี้
มันไม่ติดมันมีแค่
อ๋อ
มันมีแค่18ช่องอ่ะ
มี18ช่องนะครับผม เขาเรียกว่า กล่องไม่อัพ คือกล่องไม่อัพ ไม่อัพมี2กรณี เพื่อบังคับให้เขาอัพเขาอัพไหมถ้าไม่อัพ หัวซะเอง เดี๋ยวดูเขาอัพไหม สาเหตุที่ดูได้ไม่ครบ
มันไม่ติด
กล่องไม่อัพ สรุปก็คือกล่องไม่อัพหลังคาอย่างเดียว
แต่อันนี้ดูได้นะ
ดูได้เขาเคยอัพไว้แล้ว <laughs> ตัวใหม่
อ่า
อันนี้ดูได้แต่ตัวใหม่มันไม่อัพ ต้องไปหลังคาอันนี้มันอัพไว้แล้วมันก็เลยดูได้แต่ถ้ามีช่องรายการใหม่ๆมันจะดูไม่ได้เพราะมันไม่อัพแล้ว
อืม
ครับผมหลักการจะเป็นอย่างนั้น